ไปโดนนั้นด้วย
อ่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับเรา อ่า อีกครั้งนะคะ ในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมือง แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะคะ ช้างแห่งานพลายขวัญเมืองนะคะ
แค่กดทำไมเขาว่าโซ่แล้วมีกันกดทำไมแต่คนเขา
นี่ก็หลังจาก
อ่ะหนึ่งสองสาม
เซฟงาแล้วนะคะ อี พี นี้ก็จะมาใส่เชือกคอค่ะทุกท่าน
ครับผมสวัสดีครับครับอยู่กับเรานะครับช่องช้างแห่ช่องพลายนุ่มเสกครับผม
ใส่เชือกคอไปด้วยนะคะ
วันนี้ก็
อ๋อ
จะได้เรียนอีกวิชาหนึ่งเนาะ จะได้เรียนอีกวิชาหนึ่งก็คือวิชา เพื่อที่จะขึ้นไปอยู่ข้างหลังเนาะ ก็ต้องสักยี่เยี่ยไหนก็ต้องแม่น ก็จะขึ้นไปอยู่ข้างหลัง เพราะว่าหลายวันแล้วไม่ได้ขึ้นนะครับขึ้นตั้งแต่วันนั้นวันแรกแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ไม่ได้ขึ้นเลย
อืม ยังยังไม่ได้ขึ้นขี่คอวันนี้ก็อาจารย์
ฉะนั้นก็นะครับคงจะเตรียมตัวกันสักหน่อย
ขวัญเล็กจะฝึกนะคะ ฝึก ขึ้นคออีกวันหนึ่งแต่ว่าก็คือเซฟ
แต่ก่อนแต่อาจารย์ไว้ตะบิ๊กดื้อมาหน่อย
ซองไอ้บิ๊กยัง
อ่าไปทำอะไรนั่นทำอะไรนั่นน่ะตูรู้
เออแน่แน่ ทูรูจะดึงเชือกแล้ว
อ่าจะจะปลดเองแล้วนะเนี่ยโอ
<laughs> จะปลดเชือก้เองแล้ว
สุดยอดมาก
จะฉลาดเกินละ
นะวันนักเรียนอะไรถ้าฉลาดในสิ่งที่
อืม
ครูต้องการนี่ก็คงจะโอเคแหละ ไม่รู้ไม่รู้สิ่งที่ฉลาดไม่รู้ครูว่าต้องการหรือเปล่า <laughs> เอาให้ดีนะเอาให้ดีนะ ตูลู อ่าเอาให้ดี เดี๋ยววันนี้ก็จะมีบนสูงบนอะไรด้วย
อืม
สงสัยจะมีเก็บเงินด้วยหรือว่าวันนี้ใช่ไหม
จากนั้นก็เราก็
อืม
เตรียมแล้วค่ะ
จะให้เก็บเงินจะให้เก็บคะแนนด้วย
ในกระเป๋าย่ามนั่นเลยย่ากระเป๋าย่ามมาหมวันนั้นซื้อมา เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากระเป๋าย่ามก่อน นะคะ เดี๋ยวไปหา
ไปหากระเป๋าย่ามมาให้เขาหน่อยไปสะพาย
เออ ซื้อมาแล้วเดี๋ยววันนั้นเอาหมูมันใส่ไปไว้ไหนอ่ะ เนี่ยมันอยู่โต๊ะนี่แหละวันนั้นมันใส่จะไป
ก็ค่อย
ไปโคราชด้วยอ่ะ
เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับเลื่อนยศเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆ
อันนี้เราขอหากระเป๋าย่ามให้ไพศาลใส่ด้วยก่อนนะคะนี่
ถ้าเราเอาวันเดียวเลยก็
อ่ะตอนนี้ฝึกบนสูง
สูง
โอ้
หลุดแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้ว เพราะว่าต้องต่อต่อ
ติงไง
ฮะ
ติงในบะบี้เลยหมดติง
ยายคุณเจ๊เด้อในวัดนี่จ้ะบอลองของของ
ต่อแขนต่อแขน อ่า ให้เขาฝึกบนสูง
เอาสู้ เออ เออสู้สู้ เออ
เออโอ
เออ้มากลัววะนะ
ย
กลัวกลัว
นั่นใช่ไหม อ่ะ
สู้มา
อ่า บนสูงลูกบนสูงบนสูง
เออสู้มา เออสู้
ก็จะมีตึงตึงงาหน่อยนะคะ
เอออี
เอ๊ะจับไม่ได้สักที
เย็นๆใจเย็นๆ
เอ็น
ว่าอะไรว่าเป็นคนเลยล่ะ
เอ็น เออเอ็น
เบนเออ
เอ็น
เออ
เออ นี่ใช้ขากระดิกนะนิ่ง
เอ็น
เออเบนเออนี่แค่แค่ใช้ขานะสังเกตขาไฟซ้อนนะคะเออ
เอ็นไป เอ็นเลย เอ็นเอ็นเอาเลย
นิ่งเออ
เอา
กระดานพิษไปโกยก็หุ้ยตีเลยกันที่ว่าข้างไร ไอ้ที่ข้างไรไอ้แล้ว
อู้แดดไหม อ่าบนสูงลูกบนสูง
เอ็น
เออจามจามจาม
ดูเลยว่าไง
เออดีแล้ว
โอ้โห
ก็จะเป็นเชือกเนาะ เริ่มจะได้ผลแล้วเหมือนกันนะครับนักเรียนนะครับเมื่อวานเรียน
เอ อบนสูงบนสูง
วันก่อนนี่กอไก่วันนี้มาถึงขั้นกอไข่แล้วนะครับ
<laughs> แต่แต่ขาควานนะครับดูสงสารขา
เอ็น
ก็มา
ควาน
เอ็น
เรื่อยๆประมาณนี้เลยนะครับ
เบนเบนเออเบน
เอ็นไป
อ่าแล้วก็จะให้เขาเดินด้วยอะไรด้วย
เบนไม่ต้องใช้ตะขอนะใช้ ใช้ขานะคะใช้ขากระดิก
เอ็น
คอใหญ่ก็นั่ง
อืม
โอ้โหมีเสียงคำรามด้วย
อืม เสียงเสียงนักเรียน
คอใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าจะ
เอ็น
นักเรียนเถียงคุณครูนักเรียนเถียงคุณครู
ขี่ง่ายนะครับคอใหญ่ก็ขี่ยากนะ
เอ็นเออ
เออเวน
เออ
เออจาม
เออ เออ
เออ
เอา
สันหา
เออเอาเอา
หันซ้ายขวาได้นี่ก็โอเคแล้ว
อ้าว
เออเอา
ค่อยเป็นค่อยไปครับ
อ่ากินรางวัลได้รางวัล
นี่นะครับก็จะดูด้านหลัง
เอ็ง
ทำตามคำสั่งก็
แล้วก็จะมีรางวัลให้ถ้าเขาทำตามเนาะ
รับรางวัล
กล้วยปิ้งครับ
กล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง
เย้
อืมก็จะประมาณนั้นเลยนะครับมัน
<laughs> เออ
เริ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับวิชาที่สอง
โอ้ยกินกินกล้วยปิ้งใหญ่มันก็ไม่พอเนาะ
เม้เม้ลงหรือนอนลงเนี่ยผ่านไปแล้วนะครับแต่ว่าผ่านเฉพาะควานเล็กนะครับ แต่ควานคนอื่นนี่ยังไม่มั่นใจว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนี่ต้องดูตอนต่อไปเรื่อยๆขอบคุณแม่แม่
โอ้ยควานคนอื่นอย่าเพิ่งสั่งเลย
เอฟ ซี นะครับขอบคุณ
<laughs> อืม
ทุกท่านเลยนะครับที่เมตตาพาตูลูนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาเม้นเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ
ดูอ่ะดูอ่ะนี่ถ้าถ้าไม่ save งาด้วยหัวเนี่ยโอ้โห สปริงเลย
กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ
ดูอ่ะดูอ่ะ เอ้ย
แล้วก็มีโครงการแน่นอนนะครับที่จะปลูกบ้าน
เออ
อืม
อีกหลังหนึ่ง ก็ขอความเมตตานะครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยแล้วก็ ดูโคดูดูโฆษณาอย่าข้ามโฆษณานะครับ
เอออ้าวเออเออเออบนสูงเก่งแล้วค่ะเก่งแล้วจามจาม
เพราะว่าจะมีรายได้เพื่อที่จะ สร้างบ้านให้กับพาตูลูนะครับอีกหลังหนึ่ง เพราะว่า ต่อไปนะครับวันข้างหน้าเรายังไม่รู้เนาะ
เย้
โอ้ดูอ่ะดูอ่ะ
อ่า
เนาะ
ครับเดี๋ยวนี้เริ่มจะบนไวขึ้นเรื่อยๆครับบนไวขึ้นเรื่อยๆดูแล้วไม่ข้ามโฆษณาก็ถือว่าท่าน
ตกใจไม่กระทั่งควานอยู่ด้านบน
มีส่วนได้ช่วยนะครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่มีให้ พาตูลูนะครับ ที่มีให้พาตูลู
อ่า
นี่ก็
อ้าว
อ้าวรอกินรอกินรอกิน
นะครับควานก็
บนสูงบนสูงบนสูงรอเลยตูลู
ขึ้นมาเป็นวิชาที่สองนะครับแล้วก็ให้บน
ดูค่ะดูเออ
เพื่อที่เราค่อยขยับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้เขาให้งวงเขาไปถึงนู่น
เออเก่งเก่งเก่ง
นะครับ ถ้าเราหย่อนตามเขาเดี๋ยวเขาตามเราบ้าง
อันนี้คือเราล็อกงาก็เลยเขาบนสูงไม่ได้สูงเท่าไหร่นะคะ
นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ
แต่ก็ต้อง save นะคะแม่ๆต้องเข้าใจกันเนาะ
ประมาณนี้เลย
เพื่อความปลอดภัยทั้งช้างและควานนะคะ
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจบางท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องทำแบบนี้
เนาะเพราะว่าเขานักเรียนตัวใหญ่นะคะไม่ใช่นักเรียนอนุบาลนะคะ
เพราะว่าช้างใหม่เนาะ
ไม่เหมือนคนนะคะไม่เหมือนนักเรียนอนุบาล
แล้วเขาตัวใหญ่ด้วยนะครับ ไม่เหมือนกับช้างเล็กอันนี้ก็ช้างใหญ่
ฝึกใหม่ อันนี้มาฝึกช้างใหญ่เนาะ
เราต้องทำทุกอย่าง save ทั้งควานทั้งช้างนะครับ
ก็อย่างว่า ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่จะดัดยากนะคะ
ถ้าเกิดมีเรื่องขึ้นช้างก็เจ็บนะครับควานก็เจ็บนะครับถ้าไม่ทำถ้าไม่ทำอย่างนี้
อืม
ฉะนั้นเราต้อง save นะครับเนี่ยเพื่อความปลอดภัยทั้งควาน แล้วก็ช้างนะครับ
คอก็ใหญ่เหลือเกิน
ถ้าเขาไม่มีโอกาสถ้าเขาทำดีกับเราไปตลอดมันก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็โอเค นะครับก็โอเคเลยไม่มีปัญหา นั้นเราก็ค่อยๆ
อ่า
ขยับเขยื้อนนะครับนิ่งมากนะครับถ้าขึ้นไปอยู่บนคอแล้วนี่ไม่ขยุกขยักเลย
ฮะ บิ๊กโซ่
ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนสุภาษิตโบราณบอกว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนะครับบางท่านก็ถามมาว่าช้างทำไมต้องผูกขาหน้าอันนี้เป็นการเลี้ยงช้างแบบสืบทอดบรรจากบรรพบุรุษนะครับ
อืม เออเอาให้คุณปู่บรรยายไป
เพราะว่าบรรพบุรุษของเรานี่เลี้ยงช้างจะต้องใส่ปลอกขาหน้าประจำ
เดิน เดินไป
นะครับเวลาเขาปล่อย
เดิน
เบนเบนอ่ะเบน
นะครับเขาก็จะได้ไม่เดินไว
เดิน
เอ
หรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย
อเบน
นี่ครับเดินไวมากเวลาหันตัวนี่หันได้
เออ เบน ฮะ
อ้าว
นี่นะครับก็จะประมาณนี้เลย
กันเหรอ <laughs> โอ้ยยังตรงเหรอเนาะ
ก็จะประมาณนี้นะครับ
นี่พอเบนเสร็จแล้วก็
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ
ให้รางวัลบนสูงให้รางวัล
แล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ เพราะว่าท่านจะมี ท่านจะเป็นผู้หนึ่งที่มีส่วนร่วมนะครับ ในการเติมเต็มนะครับในการเติมเต็ม
นักเรียนนักเรียน
อของทุนที่เราจะสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยแต่ก็อาจจะช้าหน่อยเนาะนี่ครับดูเอา
เออเก่งเก่งเก่ง
อ่านี่ แต่ก่อนนี่ควานเล็กบอกว่าถ้าผูกงาแล้วจะยกไม่ได้แต่ตอนนี้ตูลูทำได้นะครับควานนี่อาจจะทำไม่ได้แต่ตูลูทำได้แล้ว นี่นะครับ ก็ถือว่า ประสบการณ์ต้องสอนให้เขารู้ทุกอย่าง
บนสูงบนสูงดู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 
นี่นะคร
เออเออัเออ
บ ต่อไปงวงก็จะขึ้นไปสูงเรื่อยๆนู่นแหละถึงควานนั่งอยู่บนคอนู่นแหละ มันยืด แต่ตอนนี้มันยังหดอยู่ สักวันหนึ่งเขาคงยืดไปถึงนู่นแหละถึงหัวควานที่นั่งอยู่นั่นแหละต่อไปก็เอาไว้บนบนหมอน บนหมอนหมอนหัวนะครับตรงร่อง
ดูจะดึงเชือกออกนะดูดูนักเรียน
ก็จะเหมือนดึงเชือกอยู่
นักเรียนจะดึงเชือก <laughs> หัวสปริงนะ
เชือกแล้วต้องก็ ค่อยๆนะจะ
หัวสปริงหัวสปริง
ดังขอบ นี่เลยครับ
ชิมหรือเปล่าคะ
ค่อยเป็นค่อยไปนะครับค่อยเป็นค่อยไปวันนี้ก็ถือว่า
อ้าว ได้สี่สิบแล้ว
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนี่ถือว่าโอเคอยู่นะ โอ้งางามาถึงแล้วเอาน้ำให้ก่อนกินหน่อยละ
เออ
เออนี่นะครับก็จะประมาณนี้เลย นักเรียนตูลูของเราตอนนี้เริ่มจะขึ้นขอไข่แล้วนะครับจากกอไก่ ขึ้นมาขอไข่แต่ขอไข่ก็น่าจะหลายวันอยู่ขอไข่นี่น่าจะหลายวันเลยแหละ แต่
ดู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 ความฉลาดของตูลูดูดูความฉลาดของตูลูครับ
โอ้โห โอ้โหดูพยายาม เอ๊ะ ดูพยายาม
เออ
พยายามจะเอาออก
พยายามจะดึงเชือก
แต่ก็
รัดงาออกนะคะแต่ว่ายังออกไม่ได้ลูกขอ save ก่อน
ไม่ได้ใส่ไว้ประจำหรอกตูลูเอ้ย
ขอ save ก่อน
ใส่แค่ช่วงที่ขึ้นนั่ง เพื่อที่จะ save ควานนะครับ
หกบวกสิบสองเป็นเท่าไหร่หกบวกสิบสองเป็นสิบห้าวะนั่นน่ะ
นี่เลยครับ
เออสิบห้าตัวอย่าเลยนะว่านางเชียร์ตัวเท่า
ความ
หกหกบวกสิบสองเป็นเท่าไหร่เป็นสิบห้า
ความ โอ้ ทำไมได้ เสียเลย
หกบวกสิบสองก็เป็นสิบแปดเนาะ มันจะเป็นสิบห้าได้ยังไง
อีกหน่อยก็จะ หาโซ่มาต่อแล้วก็ขี่ออกเดินวนๆแถวนี้แหละ
อืมอืม
แต่นี่โซ่ยังไม่ได้ถอดเนาะยังโซ่ยังสั้นอยู่
อ่ะนี่ก็ฝึกด้านบนไปเรื่อยๆค่ะแม่แม่ฝึกด้านบนไปเรื่อยก็จะพยายามมาฝึกนะคะ
อีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับก็คงจะได้ถอดโซ่แต่ยังไม่ได้ถอดทั้งหมดนะครับแต่ว่าก็ยัง save อยู่
ถ้ามีเวลาก็จะพยายามมาฝึก
โอ้
ด้านบนแบบนี้เรื่อยๆค่ะ
นี่ครับ จากที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนนี้เขาเริ่มรู้แล้ว
นี่ ฝึก เก่งๆนะคะ
คนๆนี่เขาก็เริ่มรู้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้
เราทำจากยากๆไปก่อนแล้วก็ค่อยไปค่อยง่ายไปเรื่อยๆนะครับ
อีพีนี้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะ อยากจะมา take care ก็มาเข้ามานะคะ พาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ
ของเรานี่ ก็
เจอกัน อี พี หน้านะคะ
ความความคิดนี่ก็ไวอยู่นะครับไวอยู่
สวัสดีค่ะ